Boolean Algebra ข้อที่ 1 ครับ คำตอบข้อใด incorrect คำตอบข้อใดผิด <laughs> คำตอบข้อใดผิดนะครับ ข้อ A x and 0 เท่ากับ 0 ข้อ
ครบแล้วจ้าครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
B
ครบแล้ว
x and 1 เท่ากับ 1 ข้อ C x and x เท่ากับ x ข้อ D x and x prime เท่ากับ 0 ปกติเวลามันเต็มมันจัดให้เลยไม่ใช่เหรอ
อะไรนะอาจารย์
ครบหมดแล้วนะ 27 คนนะ
ครบหมดแล้วไอ้ครบแล้วครบแล้ว
ปกติมันเต็มมันตัดให้เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่อะ
โอเค <laughs> สามคนนั้นนะ คำตอบข้อที่ 1 x and 0 เท่ากับ 0 จริงหรือไม่จริง ถูกหรือผิด
ได้ที่8
X and 0 คำว่า x หมายความว่าเราจะใส่ 0 หรือ 1 ก็ได้ อะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการ and 0 นะครับ มันจะเท่ากับ 0 เสมอ เพราะว่าอะไร คุณสมบัติของ and gate จำได้ปะ มันจะมีกรณีเดียวก็คือ ถ้าเป็น 1 ทั้งหมดถึงจะเป็น 1 เท่านั้น
ครับ
ดังนั้นเป็น 0 ปุ๊บ ก็เลยเท่ากับ 0 ซึ่งเป็นจริง ข้อที่ 3 ก็คือ x and กับ x ตัวมันเอง and ตัวมันเองก็ต้องได้ตัวมันเอง 0 and 0 ได้ 0 1 and 1 ได้ 1 ตัวมันเอง and กับตรงข้ามตัวมันเองจะได้ 0 เสมอยกตัวอย่างเช่น 0 and 1 ได้ 0 1 and 0 ก็ได้ 0 ดังนั้น 3 ข้อนี้ถูกหมดเลย มีข้อเดียวที่ incorrect ก็คือผิด ก็คือ x and 1 เท่ากับ 1 ซึ่งผิด เพราะว่าถ้าอาจารย์แทน x เป็น 0 and 1 มันจะต้องได้ 0แต่ถ้าอาจารย์แทน
ครับผม
x เป็น 1 and 1 จะได้ 1 แต่มีกรณีหนึ่งที่ถ้า x เป็น 0 มันจะไม่ตรง ดังนั้นคำตอบที่ incorrect ก็เลยตอบข้อ
สองครับ
2 น้ำเงิน โอเค next นะครับ มีติ่งอยู่
ครับ
3 นะ ไปต่อนะ ข้อที่ 2 ครับ 1 วิจัด ข้อใด correct ข้อใดถูกต้อง <laughs> ข้อใดถูกต้องนะครับ x or 0เท่ากับ1 x or 1เท่ากับ x x or x เท่ากับ1 x or x prime หรือ x bar เท่ากับ1ข้อนี้เขาถามว่า ข้อใด correct แปลว่าอะไรครับ correct แปลว่าถูกต้อง ข้อที่1 x or 0เท่ากับ1ผิดเพราะว่า ถ้าอาจารย์แทน x เป็น0นะโอเค x เป็น0ก็ไม่ได้เพราะว่า x 0 0 or 0ก็ต้องได้0ถ้า x เป็น1 or 0ได้1ดังนั้นกรณีที่ x เป็น0จะผิด ข้อที่2 x or 1เท่ากับ x ถ้าอาจารย์แทน x เป็น0 or 1เท่ากับ0ซึ่งผิด เพราะว่าต้องเท่ากับ1ถ้าอาจารย์แทน x เป็น1 or 1ก็เท่ากับ1ข้อนี้ก็ยังผิดอยู่ ในกรณีที่ x มีค่าเป็น0ข้อที่3ถ้า ตัวมันเอง or ตัวมันเอง0 or 0ก็ต้องได้0 1 or 1ก็ต้องได้1เพราะว่าตัวมันเอง or ตัวมันเองต้องได้ตัวมันเองแต่ข้อเนี้ย or x or x ได้1ซึ่งผิดดังนั้นมีข้อเดียวที่ถูกต้องก็คือ ตัวมันเอง or กับตรงข้ามตัวมันเองจะได้1หมายความว่าถ้าอาจารย์แทน x เป็น0 or กับ x bar หรือ x prime ก็คือเป็น1 0 or 1ได้1ถ้าอาจารย์แทน x เป็น1 1 or กับ x prime หรือ x bar ซึ่งเป็น0 1 or 0ก็ต้องได้1นั่นคำตอบข้อนี้ก็คือ ข้อที่4 x or x prime เท่ากับ1หรือ x or x bar เท่ากับ1ไปต่อครับข้อถัดมาเสี้ยววิจัดมาที่3ครับ <laughs> ข้อใดรองข้อใดผิดจัดมา <laughs> ข้อใดผิด ข้อนี้จะเริ่ม advance ขึ้นนิดหน่อยนะครับเป็นการรวมสมการนะครับในเชิงของ Boolean Algebra ที่เราเคยเรียนกันอยู่แล้วในสมัยประถมของคณิตศาสตร์ทั่วไปแต่เรามาใช้ในระบบดิจิทัล แทนสมการเป็นตัวแปร ข้อใดผิด
ครบแล้วจานครับครบแล้ว
ข้อใดผิดคำตอบข้อนี้ก็คือ ข้อที่ผิดในเนี้ยเขาถามข้อผิดใช่ไหมดังนั้นข้อถูกก็ดูข้อแรกก่อน x and y and z ก็คือคูณนั่นแหละ x คูณ y คูณ z เท่ากับ y คูณกับวงเล็บ z คูณ x ก็คือเป็นกฎของ การสลับที่ ไม่ว่าคุณจะสลับที่ x y z ไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่ เนื่องจากว่าเขาคูณกันอยู่แล้วหรือ and กันอยู่แล้ว ผลลัพธ์จึงถูกต้องเสมอเพราะเท่ากัน
ครับ
ข้อ 2 x คูณกับ y บวก z หรือว่า x and ทั้งหมด y or z จะมีค่าเท่ากับคูณเรียกนะ distributed distributive distributive โอก็คือเป็นการ คูณเข้าไปข้างในแจกแจงสมการคณิตศาสตร์ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ x คูณกับ y ใช่ไหมก็คือเป็น x y x คูณกับ z จะเป็น zx หรือ xz ก็ได้นะ ผลลัพธ์ก็เลยเท่ากับ zx บวกกับ zy ก็คือถูกต้อง เป็นการคูณกับคูณแจกแจงเข้าไปข้างใน อันนี้คือถูก ข้อที่ 3 x บวกกับ y คูณ z จะมีค่าเท่ากับ z บวกกับ x
คนอยู่กับกูด้วยนะมึง
คูณกับ y บวกกับ x อันนี้งงไหมไม่งงนะ ก็เป็นการคูณเข้าไป
ไม่งงครับไม่งง
แต่เนี้ยเนื่องจากว่ามีตัวคูณอยู่ 2 ตัว ก็เลยเป็น y บวกกับ x แล้วก็ z บวกกับ x แล้วก็เอาทั้งสองอันมา featuring โดยการ and กัน ดังนั้นข้อที่ผิดข้อนี้ก็คือ
ข้อสีเขียว
ข้อ 4 ถ้าอาจารย์ทำให้ถูกจะต้องตอบว่าอะไรครับ
X บวก Y บวก Z
x บวก y บวก z ถ้าอาจารย์เขียน y บวก x บวก z ถูกไหม
ถูกครับ
ถูกถ้าอาจารย์เขียน z บวก x บวก y ถูกไหม
ถูกครับ
ถูก แต่ถ้าอาจารย์จะเปลี่ยนตัวข้างหน้าให้มันถูกต้องตามนี้จะได้ว่า
X กำลังสอง
มี x กำลังสองยังไหนล่ะ เอาดีตอนเนี่ย มีแค่0กับ1ถ้าอาจารย์ให้ขวาถูก แต่อาจารย์จะเปลี่ยนซ้ายให้ถูกตามขวาทำไงครับ มันจะได้ออกมาเป็น เหมือนข้อนี้ คล้ายๆข้อนี้ คล้ายๆข้อ3จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ เอา x บวก x บวกคูณกับ ก็คือข้อนี้เป๊ะเลยเนี่ย ก็ลอกมาเลยเนี่ย ใช่ปะก็คือ x บวกกับ y คูณกับ z ถ้าอาจารย์คูณเข้าไปก็ข้อเดียวกันนะครับ เราแค่สลับที่ ถูกต้องปะ ถูกต้อง โอเคคำถามนี้เขาบอกว่า wrong wrong กับ incorrect เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกัน
แปลว่า
ผิด
ผิด เราชอบผิดชอบถูก ถัดมาครับ ก็ยังมีติ่ง3คนเหมือนเดิมอ่ะ จะมีโอกาสที่คนที่ผิดตลอด5ครั้งไหม มีไหมคิดว่า
มีครับมี ครับ
<laughs>
แต่ไม่
มันต้องมั่วถูกบ้างอ่ะ โดยปกติ แต่ถ้ามั่วไม่ถูกเลยอ่ะ ก็ซวยก็คือหมายว่าตามสภาพแล้วแต่ดวง ข้อที่ 4 ข้อใดไม่ใช่ SOP Sum of product ผลบวกของผลบวกของการคูณ ข้อใดไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ SOP ก็คือ POS ถ้าเป็น POS ก็คือ product of sum เอามีหนึ่งคน
เฮ้ย ใครแม่งเร็วกูวะ
<laughs> ข้อใดไม่ใช่ SOP SOP ก็คือที่เราดูสมการในรูปแบบ sum of product sum of product แปลว่า
สีแดงสีแดง
ก้อนใหญ่จะต้องเอามาบวกกัน ก้อนย่อยจะเอามาคูณกัน ดังนั้นเราสังเกตดูข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 4อะครับ sum of product ก็คือผลบวกของการคูณ
โอ้สองอัน
แปลว่าก้อนใหญ่สุดมันจะต้องเอามาบวกกันเป็นตัวกลาง ส่วนก้อนเล็กก็คือ node แต่ละ node นะครับ มันจะเอามาคูณกัน ดังนั้นมีข้อ 3 ข้อเดียวที่ไม่ใช่ SOP แต่คือ POS ก็คือ product of sum ก็คือก้อนใหญ่ทั้งสองก้อนเอามาคูณกัน ก้อนย่อยคือเอามาบวกกันนะครับตอบคือตอบข้อ 3 ข้อที่
ครับผม
5 ข้อสุดท้ายครับ
ครับได้เลย
ข้อที่ 5 ข้อใดไม่ใช่ POS product of sum ไม่ใช่ product of sum แปลว่าเป็น SOP เป็น sum of product <laughs> ดังนั้นเขาบอกว่า ถ้าเป็น product of sum ก็คือ ผลคูณของการบวก
คะแนนเดียวก็มีผล
ผลคูณของการบวกก็คือ ก้อนใหญ่จะ featuring กันโดยการคูณ ก้อนย่อยแต่ละ node ย่อยๆ จะเป็นการบวก ดังนั้นเขาบอกข้อใดไม่ใช่ POS คำตอบก็คือข้อแรกเพราะเป็น SOP sum of product เห็นปะ sum of product ก็คือ ก้อนเลยนะ ก็คือเอามาบวกกัน sum of product ก้อนใหญ่มาบวกก้อนย่อยมาคูณ แต่พอข้อนี้ POS คำตอบก็คือไม่ใช่เป็น SOP คือข้อนี้